สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ หนึ่ง เดือน แปด หกเจ็ด นะครับ วันแรกของเดือนสิงหา เราเปิดตัวรถเข้าใหม่ แล้วก็ที่เพิ่งเก็บงานเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัว Custom นะครับ คันนี้เป็นรหัส วี เอช ศูนย์ หนึ่ง เจ แล้วนะครับ บ่งบอกว่ามันคือปีใหม่ที่เปลี่ยนเป็นไมล์ Digital แล้วมีเกจน้ำมันแล้วนะครับ Dragstar จะมี สอง เจนนะ นะครับ ให้เป็นความรู้เพื่อน ก็จะมีตัวแรกที่เป็นไมล์อนาล็อก อันนั้นจะเป็นรหัส สี่ ที อาร์ นะครับ ขึ้นต้นด้วย สี่ ที อาร์ เครื่อง สองหก เอ็ม นะครับ เจเนเรชันที่สองก็คือ อ่า มันจะเป็น ไมล์ Digital นะครับ มีเกจน้ำมันบอกแล้วนะครับ อันนั้นจะเป็น วี เอช ศูนย์ หนึ่ง เจ นะครับ เครื่องก็ยังเป็น สองหก เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ Dragstar สี่ร้อย จะมีแค่ สอง รหัสนี้เท่านั้นนะ มีก็คือ ง่ายๆคือไมล์อนาล็อกกับไมล์ Digital แค่นั้นเองนะครับ คันนี้เป็นไมล์ Digital แล้ว และที่สำคัญวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับ แล้วก็ไมล์ไม่เสียด้วยนะ ถ้าเราติดต่างว่ารถแม่งไม่เคยไมล์เสียเนี่ย เลขไมล์แม่งน้อยจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันครับ มา เดินวนรอบรถก่อนนะครับ จริงๆคันนี้มาถึงร้านตั้งนานแล้วครับ แต่ว่ารอของนะ รอของคือ ผมไม่ถูกใจแฮนด์เขาควายอะ ที่มันแบบมาเป็นกว้างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ ไม่ค่อยชอบนะ เราก็เลยเบิกแฮนด์ที่เป็นแฮนด์เดฟนะครับ เพราะว่าตุ๊กตาเนี่ย มันโน้มเข้าหาตัวอยู่แล้ว เราก็ใส่แฮนด์เดฟ ให้นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ เลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีรอแบตเตอรี่อีกนะครับ แบตเตอรี่ ตรงรุ่นแดกหมดอีกก็ต้องสั่งนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ Yamaha Dragstar จะเป็น เอ่อ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะ ถ้าตรงรุ่นนะครับ เป็นตัวลูกสูงนะครับ รหัสถ้าเป็นของ อาร์ อาร์ จะเป็น วาย ที สิบสอง เจ เอส ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คือตรงรุ่นนะครับ Dragstar ควรจะใส่ สิบสอง แอมป์ขึ้นไปนะ ไม่ควรใส่ เก้า นะครับ เพราะว่ามันกินไฟค่อนข้างเยอะนะ ควรใส่ สิบสอง หรือ สิบสี่ ขึ้นไปนะครับ ราคามันก็จะแพงกว่า เก้า นะ แต่ว่า ผมว่าไม่ต้องประหยัดหรอก เพราะว่าระบบไฟเป็นสิ่งสำคัญ มัน เก้า มันอาจจะอยู่หลักร้อย แต่ถ้าพวก สิบสอง สิบสี่ มันอาจจะอยู่หลักพัน มันก็เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยหรอกนะครับ เราก็ใส่ของตรงรุ่นของแอมป์ที่มันจำนวนสูงๆอ่ะ เพื่อให้รถมันใช้ระบบไฟให้ได้เพียงพอนะครับ เราก็มีเก็บงานอีก เปลี่ยนซีลโช้ค เปลี่ยนท่อนะ เพราะตอนแรกเป็นท่อแต่งมา ผม ไม่ชอบนะครับ ผมว่ามันคันนี้มันควรจะเดิม เราก็หาเปลี่ยนเป็นท่อเดิมอีก กว่าจะเสร็จออกมาให้เพื่อนๆเห็นเนี่ย ก็ใช้เวลาเป็นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ กว่าจะรอของผู้รออะไหล่ต่างๆนี่แหละ นะครับ กว่าจะเก็บงานเครื่อง เก็บงานสีล้างอะไรเงี้ย จนเสร็จสมบูรณ์นะ คือที่ร้านน่ะ เราไม่ได้จับรถมาแล้วก็ ขายเลยนะ คือ ใจจริงผมอะอยากทำแบบนั้นนะ เพราะหนึ่งผมไม่ต้องเหนื่อย แต่รถที่พวกนี้ที่ซื้อมาเนี่ยมันคือรถเก่า ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับ ผมแจ้งลูกค้าก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านซื้อเข้ามา ซ่อม service ทุกคัน น้อยมากที่เจอซื้อมาแล้วแบบเจ้าของล้างมาให้ใหม่กิฟรถสภาพพร้อมขี่พร้อมใช้ขายได้เลยเนี่ย ตีจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าลูกค้า ของร้าน CTW เนี่ย เรา ต้องทำให้นะ ก็คือมันเป็นมาตรฐานของเราแหละ นะครับ ใครจะขายยังไงเราก็ ไม่รู้นะ แต่ว่าที่เนี่ยเรา service ให้ทุกคันก่อนขาย ทุกคันผมต้องจ่ายค่า service จ่ายค่าช่าง จ่ายค่าของ เกือบทุกคันนะ ให้มันสมบูรณ์ให้มันเรียบร้อยกว่าจะออกมา รีวิวให้พวกท่านชมนะครับ มา คันนี้มาดูรายละเอียดกัน คันนี้เป็น Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัว Custom ก็ให้ความรู้เหมือนเดิม Dragstar ก็จะมีนอกจากมีสอง gen แล้วก็จะมีสอง สองทรง คือตัว Custom กับตัว Classic อันนี้เป็นตัว Custom นะ เดี๋ยวจะสอนให้ดูด้วยว่าปีใหม่ไมล์ดิจิตอลดูยังไงพี่นะครับ ถ้าครบๆนะ อันดับแรกเนี่ยถ้ามอง มอง มองตาเปล่าเนี่ย ให้ดูที่ กาดโช้ค นะ กาดโช้คเนี่ย ถ้ามีตัวกาดโช้คตัวเนี้ย ปีใหม่ นะครับ เพราะว่าตัวรหัสไมล์อนาล็อกไม่มีกาดโช้คมาให้นะ สอง เอ่อ ให้ดูที่ หน้าไมล์ นะ หน้าไมล์ถ้าเป็น มีเกจน้ำมันแล้วเนี่ย ก็คือปีใหม่ นะครับ สาม ให้ดูที่ฝั่งซ้าย มันจะมีตัว ตัวกรองไอเสีย วนไอเสีย ไอกระปุกดำๆเนี่ย นะครับ สามอย่างนี้ถ้าดูจากภายนอกนะ จะดูออกว่าเป็นตัวไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับ แต่บางบางทีอากาศโช้คก็ไม่มีมานะ ก็ดูได้แค่ไมล์ไมล์บนกับไอตัว ตัวไอตัว control ตัววนไอเสียตัวเนี้ย ก็จะรู้ว่าเป็นปีใหม่ไมล์ดิจิตอลนะครับ อันนี้คือบอกให้เพื่อนๆดูเวลาแบบเจอ Dragstar เฮ้ยคันนี้รหัส อะไรวะพอเรารู้ว่ามันเป็นปีใหม่ไมล์ดิจิตอลเนี่ย มันก็จะเป็นรหัส วี เอช ศูนย์ หนึ่ง เจ นะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวอนาล็อกก็จะเป็น ซี ที อาร์ วิธีดูคร่าวๆแค่นี้ครับทำไมผมถึงรู้ผมอยู่กับมันมา บ่อยอะเราก็เลย รู้แล้วเลยเออเลยเข้าใจว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เราก็เลยมาถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆนะ โอเคคันนี้เป็นตัวไมล์ Digital แล้วมาดูสภาพรถโดยรอบครับ คันนี้ เดิมทั้งคันนะเท่าที่ถามผมไม่เคย ไม่เคยชุบไม่เคย บิ้วเลยนะ มันอาจจะมีแบบพวกสภาพ ขี้กงขี้เกลือกาก ขี้กากตามอายุบ้างนะเพราะว่าอายุมันเนี่ยก็ประมาณยี่สิบสี่ปีบวก นะครับเพราะว่าปีไมล์ Digital เนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณปีสองเกือบ สองพันอ่ะ เก้าปลายๆนะครับ นะ ยางดันลอป นะครับหน้าหลัง สภาพโอเค นะ ได้ดันลอปไปนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเป็นยางปีอาจจะปีเก่านะตามอายุแต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่มีไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ มา ตัวกระบอกโช้คเนี่ย อาจจะมีขี้กาก ขึ้นบ้างนะถ้าถามทำยังไงให้หายต้อง ต้องปัด นะครับต้องถอดมาปัดเพราะว่าขัดยังไงไม่หายเพราะว่ามันมีแลกเกอร์ เคลือบอยู่ข้างบนนะแล้วขี้กากมันอยู่ข้างล่าง นะครับก็อาจจะมีแบบ ตามอายุนะ แต่ว่าขอบล้ออะไรก็สภาพดีซี่ลวดก็ สภาพเดิมไม่เคยชุบไม่เคยอะไรเลยนะครับ ถัดมาซีลโช้ค เปลี่ยนให้แล้วนะครับสองข้างตอนซื้อมารั่ว ค่าเปลี่ยนข้างละห้าร้อย นะครับเปลี่ยนสองข้าง หนึ่งพัน บาทเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ข้างบนก็จะมีตุ๊กตาแต่งน่าจะประมาณสิบนิ้วโน้มเข้าตัว นะครับกระจกมองข้างมีครบปั๊มเบรกปั๊มบนเดิมประกับเดิม อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นโครเมียมฝั่งขวาเรามาดูรายละเอียดฝั่งขวากันนะครับ คันนี้โครเมียมเดิมโรงงาน นะครับสภาพสวยจัด นะ ให้ดูก่อนโครเมียมคันนี้ก็ใสๆนะ รถยี่สิบสี่ปีนะ นะครับ ก็จะมี ฝากองนะครับ เงาแวบนี่ นะ ฝาเครื่องนะครับ ฝาบนฝาบนเนี่ยอาจจะมีที่มันเป็นพลาสติกนะ มันอาจจะมีแบบ พองๆนิดหน่อย แต่ไม่มีเนี่ยมันจะเป็นแบบย่นๆนิดหน่อย นะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะส่วนฝากอง ฝา เครื่องข้างล่างนะครับตัวท่อ เงา เงาเลยไม่มีตำหนินะ ฝาข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับ คิ้วอะไรก็ เงานะครับ ก่อนจะวนไปฝั่งนู้น เดี๋ยวมาดูข้างบนหน่อย ตัวครอบไมล์ก็เงานะครับ แต่ว่าที่มี อาจจะไม่สวยบ้างอาจจะเป็นพวกประกับ นะที่มันเริ่มขึ้นขี้เกลือ นะครับ ประกับปั๊มเบรกบนนะ อันเนี้ยต้องส่งปัดหรือส่งชุบ ถ้าจะเก็บงานใหม่นะครับ แต่ว่าพวกตุ๊กตาอะไรก็ยังสวยแฮนด์เบิกใหม่ ปลอกแฮนด์ เบิกใหม่นะครับ กระจกมองข้างมีครบ นะ สีเนี่ย ถ้าถามผมสีโดยรวมยังสวย อาจจะมีแค่สีถัง ที่ น่าจะ พ่นมาแล้วแต่พ่นมาไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ได้อยู่แหละ นะ ผมก็พยายามขัดแล้ว มันก็ได้ได้ดีกว่าเดิมเยอะดีกว่าเดิมตอนที่มาเยอะ นะครับ ถามขี้เหร่ไหมไม่นะ แต่สีมันอาจจะแบบไม่เงาเท่าแบบ จุดอื่นนะ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะถามผม เบาะ เดิมสภาพโคตรดีเลย นะครับ หนังรูเดิม Dragstar ต้องเป็นแบบนี้นะ ข้างบนเป็นหนังรู กันชนหลังสภาพสวย ไฟเลี้ยวเดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายเดิม ตัวบังโคลนเดิมนะครับ ล้อหลังสภาพ โอเคนะครับ โดยรวมก็สภาพดีอาจจะมีสนิมขึ้นบางๆบ้าง แต่ว่า เล็กน้อยนะครับ ตัวเพลาก็แห้งๆ สะอาดสะอาด เดิมๆเลยนะครับ กันชนหลังฝั่งนี้ก็สภาพสวยเบาะสภาพดี นะครับ นานๆก็จะไม่ค่อยเห็นเบาะแดกสภาพเดิมเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะขาดหรือว่าจะหุ้มใหม่ทรงใหม่แล้ว นะครับ โครเมียมฝั่งซ้ายก็สภาพสวยไม่แพ้ฝั่งขวานะครับ อ่ะ ฝาข้างโครเมียมนะครับ ตัวครอบเพลานะครับ เงาหมดนะครับ ถังโดยรวมก็สวยนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบแลกเกอร์มันอาจจะเคลือบมาไม่เงาเท่าอันข้างหลังเดิมของเดิมอันนี้น่าจะมีพ่นมาแล้ว นะครับ จริงๆเก็บสีถัง คือต้องเก็บไหมแล้วแต่ความซีเรียสของคนนะผมว่ามันสวยอยู่แล้วแหละ นะครับ แต่ว่าก็แจ้งลูกตำหนิลูกค้าก่อนแล้วก็พวกเนี้ย ที่เป็นพวกขี้กาก นะ ทำอะไรได้ไหมต้องส่งปัดอย่างเดียวครับขัดยังไงก็ไม่ออกเพราะว่า มันขึ้นอยู่ข้างในนะมันมีเคลือบแล้วก็ขึ้นอยู่ข้างในทีต้องส่งปัด นะครับ ตัวแผงคออะไรก็ยังสภาพใหม่นะ นะครับ ก็โดยรวมคันนี้ตำหนิก็คือ ตามอายุเลยเอาพูดง่ายๆนะครับ ตำหนิใหญ่ๆตำหนิที่เกิดจากความเสียหายตำหนิที่เกิดการชำรุด ไม่มี ตำหนิตามอายุเลย นะครับตามอายุรถยี่สิบสี่ปีขึ้นนะ ก็มีพวกแกนโช้คที่มีขึ้นขี้กากแล้วก็มีพวก ประกับปั๊มเบรก นะครับที่มันแบบว่าเออแบบ นานแล้วนะ แต่ว่าโครเมียมเนี่ย ยกให้เลยเงาเงา นะ มีแค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็ โดยรวมก็สภาพดีแล้วก็อ่ะ อย่าไปมองที่ตำหนินะ ท่านได้อะไรบ้างคันนี้นะ เราทำให้คันนี้ ซีลโช้คสองข้าง หนึ่งพัน บาทนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ อาร์ อาร์ สิบสองโวลต์ สิบสองแอมป์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะ นะครับแล้วก็ มีอะไรวะท่อเสียตอนมาเป็นท่อแต่งเราใส่ของเดิมให้นะครับมูลค่าเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย อ่ะ นะครับแล้วก็มี แฮนด์เดฟ นะ หนึ่งพัน บอกแฮนด์ สี่ห้าร้อย นะบวกไปเนี่ยผม คิดอ่ะมียังจะมี service พวก เล็กๆน้อยๆเนี่ยบวกไปเนี่ย เกินห้าหกพันละ อันนี้คือที่ท่านได้เพิ่ม จากการ service ของที่ร้านนะ บางทีอยากให้มองดูบางทีรถมันอาจจะอาจจะแบบเก่าตามอายุแต่ว่าให้ดูการ service ตัวรถเป็นหลักก่อน นะครับว่าเฮ้ยเออมันทำอะไรมาแล้วบ้างเราเพราะว่าเราไปขี่พวกนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมันมีผลต่อความรู้สึก นะครับเราไม่ต้องซ่อมเพราะมันไม่เป็นไรแต่ถ้ารถไม่ได้ service เนี่ยเราต้องเสียตังค์ซ่อมขี่ไม่ได้ นะครับอันนี้เราน่าจะหงุดหงิดเราเสียอารมณ์มากกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องเจ้ารถคันนี้ครับอ๋อก่อนจะฟังเสียงเครื่อง ผมอยากให้ดูเลขไมล์นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ เลขไมล์โคตรน้อยเลยนะครับตั้งแต่แบบซื้อพวกแดกมานะ เห็นไหมวะ เดี๋ยวก่อน มันผมเปิด มันต้องมืดกว่านี้ คันนี้ไมล์อยู่ หนึ่ง น่าจะหมื่นสี่ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับหนึ่งหมื่นสี่พันนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอมองก่อน เพราะว่ามันต้องจะเห็นตอนมืดๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ คันนี้เลขไมล์ น้อยจัดแล้วก็ แล้วก็ไมล์เนี่ยไม่เสีย นะครับไมล์ใช้งานได้ปกติ นะ ก็คือวิ่งโคตรน้อยเลย นะครับ บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าคือรถมันรถมันสดอะรถมันไม่ค่อยได้ใช้งานแค่นั้นเองนะครับ คือยี่สิบสี่ปีวิ่งแค่หมื่นสี่นะก็ถือว่าน้อยนะ นะครับ มาดูเสียงเครื่องกันครับ อันนี้เป็นท่อเดิมนะ อันนี้คือเดินเบานะครับ มาเรามาดูระบบไฟกันหน่อย แดกมีไฟฉุกเฉินให้นะครับ หน้าหลัง นะครับ ติดปกตินะ จะมีกระพริบตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่กระปิดแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย ทำไมต้องไล่ระบบไฟบางทีแบบรถไปถึงลูกค้าแล้วทีลูกค้าบอกว่าไฟลงไฟเลี้ยวอะไรไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบนะ นะครับ เลี้ยวติดหมดนะ ต่อไปก็สูงต่ำครับ ติดนะแต่ดัง โอเคครับไฟออกทุกจุดนะครับ ไมค์ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวลองเบิ้ลหน่อยครับ คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ มันก็เลยเงียบๆหน่อยนะ นะครับ ก็ เสียงไม่ดังมากนะครับ เข้าหมู่บ้านได้ ไม่โดนด่านะครับ ใครที่ชอบเงียบๆนะ นะครับ ก็อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัว Custom นะครับ กับ รายการ service กับค่าของที่เบิกให้น่าจะเมื่อกี้เท่าไหร่วะผมก็ไม่ได้บวกนะ ผมว่าน่าจะมีเกิน ห้าหกพันขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ ดูบิล นะ คันนี้ เอาไปแค่ หก หมื่นสอง นะครับ หกหมื่นสอง เราขายไม่ค่อยแพงหรอก เพราะว่าบางทีผมเข้าใจว่าบางทีมันรถมันมีแบบตำหนิความเก่าบ้าง ไม่ได้เนี้ยบมากนะครับ เราก็เปิด เปิดสมเหตุสมผลแหละ หกหมื่นสอง นะครับ กับ service ให้ คือหักค่า service ผมไปอะ หกเจ็ดพันนะผมจะเหลือเท่าไหร่ นะ ก็นั่นแหละครับ ก็หกหมื่นสอง ท่านซื้อไปท่านไม่ต้องซ่อมนะครับ เพราะว่าเราอะไรที่จะต้องซ่อมเรา เขาเรียกอะไรเรา เราจัดการให้ท่านแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีบ้างนะในระยะยาวเพราะว่ามันเป็นรถเก่านะครับ ตามสภาพตามอะไรเงี้ยอาจจะมี service ไปบ้างเรื่องปกติ แต่ว่าอะไรที่ที่ผมซื้อมาแล้วมันต้องเปลี่ยนต้องอะไรเงี้ยผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ก็หกหมื่นสองพันนะครับ Yamaha Dragstar สี่ร้อย Custom ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถเข้ามาตลอดจะซื้อจะขายติดต่อเราได้เลยครับ รับซื้อทั่วประเทศ ร้านอยู่สมุทรสาครนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ